สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Q&A part ที่ 120 ทำกันมาอย่างยาวนาน ขอฝาก playlist ไปด้วย แล้วก็ใครอยากถามเนี่ยคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ ถามกันเข้ามาในชุมชนนะพี่ก็จะตอบให้ตามคิวนะ ไปครับเริ่มที่คำถามแรกในวันนี้ พี่คิดว่าระหว่างลิเลียนากับอิลูเมียใครเก่งแล้วฉลาดกว่ากันในเนื้อเรื่อง ความเห็นส่วนตัวคิดว่าอิลูเมียเนี่ยกินขาดทั้งความเก่งและความฉลาด ถึงแม้ว่าลิเลียนากับอิลูเมียเนี่ยจะมีอายุที่ยืนยาวแต่ว่า 2 คนนี้เนี่ยเหมือนอยู่คนละสายงานทุกคนอิลูเมียเนี่ยทุกอย่างประจักษ์หมดเป็นผู้นำเวด้าทำกันมาอย่างยาวนาน ความเก่งกล้าทางเวทมนต์อะไรต่างๆ ก็เห็นในเนื้อเรื่องเสริมแต่ในส่วนของลิเลียนาเนี่ยแตกต่างออกไปลิเลียนาเนี่ยเหมือนจะอยู่สายแบบเก็บความรู้อยู่สงบ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็นอาจารย์ที่โรงเรียนสอนเวทมนต์คาโนซึ่งมันทำให้พี่เนี่ยคิดว่าถ้าเทียบกันน่ะลิเลียนาเนี่ยก็ยังแบบแพ้อิลูเมียในหลายๆจุดเนาะไม่ว่าจะเป็น genetic ไม่ว่าจะเป็นพลัง base ไม่ว่าจะอะไรอย่างนี้ก็ให้อิลูเมียนะฮะคำถามข้อต่อไปลิเลียนาเป็นอมตะแบบไหนข้อ 1 อายุยืนโดยทำร้ายก็สามารถตายได้ ข้อ 2 ไม่มีวันตาย ถ้าโดนทำร้ายเจ็บปวดเฉยๆข้อ 3 ไม่มีวันตายไม่เป็นไรเลย ไม่รู้สึกปวด คิดว่าน่าจะเป็นข้อ 1 เพราะว่าจริงๆคำว่าอมตะเนี่ยมันพูดยากเพราะพี่เนี่ยเคยทำคลิปเกี่ยวกับอมตะและมีการถกเถียงกันเยอะมากเลยว่า definition ของอมตะคืออะไร เอาเป็นว่าพูดรวมๆแล้วกันพี่คิดว่าจาก 3 ข้อนี้ลิเลียนาเนี่ยเป็นข้อแรกเนาะคือมีชีวิตยืนยาวไปเรื่อยๆ แต่ว่าถ้ามีการโดนทำร้ายอะไรก็ตายได้คำถามข้อต่อไปถ้าลิเลียนาไปสู้กับฝั่งปีศาจตัวคนเดียวจะชนะไหมคะ ถ้านางเป็นอมตะแบบไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไรเลย คิดว่าไม่ชนะครับเพราะลิเลียนาไม่ใช่เทพแห่งเทพ ถ้าเป็นเทพแห่งเทพไปสู้ชนะ แต่ว่าถ้าตัวคนเดียวบุกเข้าไปในล็อกไฮเนี่ยไม่ได้แน่นอนครับคือ skill ฝั่งปีศาจอะขนาดเรายังไม่ได้เห็นวอลคาร์ด full power เห็นแค่วีล่าที่ไปบุกป่าก็น่ากลัวมากแล้วนะ ดังนั้นคิดว่าลิเลียนาไม่สามารถเอาตัวคนเดียวบุกเข้าไปชนะได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นเงื่อนไขที่น้องบอกก็ตามนะฮะคำถามข้อต่อไปตัวไหนฉลาดที่สุดในเนื้อเรื่อง ก็ยังคิดว่าอิลูเมียนะแบบตอบเร็วๆ เพราะว่าไม่มีใครสามารถเอาพระนางลงได้จริง สิ่งเดียวที่จะพาพระนางลงได้คือลิฟต์เท่านั้นนะบอกเลย และอีกข้อนึงเก่งที่สุด อันนี้พูดยากเพราะว่าต้องดูว่าเก่งด้านไหน แต่ว่ารวมๆเนี่ยอิลูเมียก็อยู่ใน tier list ที่แบบสามารถบอกได้ว่าเก่งที่สุดในเนื้อเรื่องวอลคาร์ดก็ได้เทลนัทก็ได้เหมือนกันดังนั้นเก่งที่สุดเนี่ยยังตอบไม่ได้แบบชัดเจนเนาะคำถามก็ต่อไปในอนาคตเนื้อเรื่องของ ROV จะไปในเวอร์ชันไหน ความเห็นส่วนตัวคิดว่าอาจจะมีฮีโร่จาก HOK เนี่ยเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็มีการ blend จักรวาลรวมถึงมีการสร้างเนื้อเรื่องเชื่อมกัน แต่ว่าพี่ยังคิดว่ามันเป็นคนละจักรวาลกันนะทุกคน เพราะเหมือนที่บอกว่าถ้า ROV กับ HOK เนี่ยเขาพูดในโลกเดียวกันอ่ะมันจะยุ่งยากมันจะงงมากๆ ซึ่งเนื้อเรื่องในอนาคตเนี่ยคิดว่าน่าจะโฟกัสไปที่ความสัมพันธ์ย่อยๆ เหมือนภารกิจฤดูกาลที่เราดูกันเห็นไหมเนื้อเรื่องใหญ่อ่ะมันหายไป 2 ปีแล้วทุกคนจาก ROV Comic หลังจากนั้นก็หายไปเลยแต่ว่าเนื้อเรื่องย่อยๆเนี่ยเขาจะเริ่มแบบสร้าง detail บอกรายละเอียด detail เล็กๆ ระหว่างตัวฮีโร่ตัวบุคคลมากกว่าคำถามข้อต่อไปถ้าหากวอลคาร์ตุยลงใครจะมาปกครองต่อ ถ้าเอา list เดิมนะไม่มีฮีโร่ใหม่เนาะคิดว่าคนที่เหมาะสมที่สุดในตอนนี้พี่คิดว่าวีล่าเว้ยเพราะวีล่าเนี่ยครบทุกอย่าง แต่ว่าพี่ก็ได้ข่าวมาว่าในอนาคตเนี่ยมาจ้า จะ remodel ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีเนื้อเรื่องหรือมีความสำคัญอะไรหรือเปล่าถ้าถึงตอนนั้นเดี๋ยวค่อยมาบอกอีกทีว่ามาจ้าก็มีภาษีในการขึ้นนะแต่นั้นตอบวีล่าไปก่อนคำถามข้อต่อไปวีล่ามีแผนทำอะไรกันแน่จากเนื้อเรื่องหลักเมื่อ2ปีที่แล้วเนี่ยวีล่าได้รับการอัปเกรดตัวเองครับแล้วก็ได้รับมอบหมายให้มาเป็น spy ในการแบบสืบข่าวต่างๆแล้วก็รวมถึงการบุกป่าด้วยจากเนื้อเรื่องของเฮเลนก็อาจจะเป็นการสร้างความปั่นป่วนแล้วก็ทำให้พวกศัตรูรู้นะว่าราชาปีศาจกลับมาแล้วนะเว้ยประมาณนี้นะฮะคำถามก็ต่อไปถ้าหากจักรวาล ROV และ HOK มารวมกันจะวุ่นวายขนาดไหนตอบไปคร่าวๆแล้วเนาะเหมือนที่บอกว่าทุกอย่างมันจะงงมากแล้วก็ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะเนื้อเรื่องโลกอาธนอทั้งหมดที่พี่ทำมา 7-8 ปีเนี่ยอาจจะต้องมีการหรือมีการปรับปรุงใหม่เพราะเหมือนที่บอกว่าโลก HOK เดิมโลก ROV เดิมเนี่ยมันอยู่แยกจากกันถ้ามารวมเนี่ยงงเหมือนที่พี่เคย solution ไปในคลิปก่อนๆแล้วว่าถ้าเขาจะเอามารวมจริงๆอ่ะอาจจะพูดถึงโลกต่างมิติอะไรแบบนี้ที่ฮีโร่ทั้ง2โลกเนี่ยมีอยู่จริงนะไม่ได้อยู่ร่วมกันแบบสามารถแบบเดินทางมาเจออะไรยังไงกันได้คำถามข้อต่อไปเมื่อไรเนื้อเรื่องจะอัปเดตครับรอนานมากพี่ก็รอเหมือนกันครับทุกคน2ปีที่ไม่ได้สรุปเนื้อเรื่องเนี่ยไม่ได้อะไรนะคือมันไม่มีอะไรจะเขียนเนี่ยมีน้องๆก็ในคอมเมนต์นะบอกว่าพี่ไหนๆก็จะปีใหม่แล้วทำเนื้อเรื่องสรุปไหมพี่ก็เลยเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่าจะเอาเนื้อหาอะไรมาใส่บ้างเพราะว่าเหมือนที่บอกว่าเนื้อเรื่องคอหลักเนี่ยมันจบตั้งแต่ ROV Comic 2 ปีที่แล้วแล้วก็ไม่มีวี่แววเลยแล้วก็พอมีข้อมูลที่บอกว่าคนดีไซน์ฮีโร่ใน ROV แบบลาออกไปอีกอย่างเงี้ย มันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้เนี่ยเทรนด์ของคอหลักจะเป็นยังไงนะแต่ข่าวว่า ROV 2025 เนี่ยเหมือนจะมีอะไรอัปเดตแต่ก็ไม่แน่ใจอะว่ามันจะอัปเดตใหญ่ขนาดไหนหรือว่าเทไปทาง gameplay หลักๆเลยหรือว่าแบบมีเนื้อเรื่องขึ้นมาอะไรเงี้ยรอติดตามคำถามข้อต่อไปพี่ครับในบรรดา Violet Butterfly Arlen Bright พวกเขามีศัตรูตัวฉกาจเป็นของตัวเองไหมเท่าที่พี่รู้เนี่ยรู้แค่2คนก็คือ Bright กับ Arlen Bright เนี่ยแน่นอนครับศัตรูตัวฉกาจของเขาเนี่ยเปิดตัวมาใกล้ๆกันก็คือ Lorion คนนึงเป็นตัวแทนแห่งความมืดคนนึงเป็นตัวแทนแห่งแสงสว่างต่อสู้กันนะแล้วก็เป็น base human ที่แบบต่อสู้กันมันมากแล้วก็อาจจะเป็น key player ที่มีความสำคัญในอนาคตนะไม่ว่าจะเป็น Bright หรือ Lorion ที่ไปเปิดตัวมันใหญ่มากอีกเซตก็คืออาร์เลนศัตรูตัวฉกาจของเขาก็คือคิวเลนสาเหตุที่พี่คิดแบบนี้เพราะว่าอาร์เลนเนี่ยเคยอยู่ Shadow Hand มาก่อนแล้วก็สุดท้ายออกมานะแล้วก็พี่คิดว่าที่เขาออกมาเนี่ยเขาไม่โอเคกับองค์กรนี้แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยมาเจอกับบัตเตอร์ฟลายแล้วก็มีการแบบไปบุก Shadow Hand ในเนื้อเรื่องส่วนนั้นทำให้พี่คิดว่าอาร์เลนเนี่ยไม่ค่อยโอเคกับที่นี่แล้วก็น่าจะมีคิวเลนนี่แหละเป็นศัตรูตัวฉกาจส่วนบัตกับไวโอเนี่ยไม่แน่ใจเลยเพราะว่าไม่มีข้อมูลเนี่ยเดี๋ยวรอก่อนคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่าอิชาที่เคยถูก Shadow Hand ลักพาตัวน้องจะมีความแค้นต่อพวกนั้นรวมถึงผู้นำองค์กรอย่างคิวเลนไหมครับจากเนื้อเรื่องของอิชาโดนลักพาตัวไปจริงแต่พี่ไม่มีความรู้สึกเลยว่าอีชารู้สึกอย่างนั้นหรือว่าน้องเด็กเกินไปหรือเปล่าคือถ้าเป็นผู้ใหญ่เหมือนคาเฟนี่อะไรเงี้ยเราเห็นนะความแค้นความอะไรแต่อีชาเนี่ยไม่เห็นเลยทุกคนดังนั้นก็ไม่แน่ใจนะว่าอีชาเนี่ยรู้สึกยังไงนะแล้วก็ด้วยความที่คิวเลนเนี่ยสนิทกับพ่ออีชาด้วยเขามีการแบบไปดื่มน้ำชาอะไรจากเนื้อเรื่องอ่ะดังนั้นพี่ก็ไม่รู้ว่าความรู้สึกจริงๆของอีชาที่มีต่อคิวเลนเนี่ยจะเกลียดหรือเปล่าคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่าคาเฟนี่ที่ถูกพ่อแม่ทรยศและอุทิศชีวิตให้องค์กร Shadow Hand รวมไปถึงถูกเวเรสขู่ฆ่า พี่คิดว่าคาเฟนี่จะแค้นไหมอันนี้ชัดว่าแค้นคาเฟนี่เป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่ไม่เคยยิ้มเลยทุกคนไปดู skin หลักหน้าคาเฟนี่อ่ะจะนิ่งทุกหน้าเลยเพราะว่าเธอเนี่ยมีความแบบกดดันมีความเครียดมีความถูกหักหลังจากพ่อแม่ต่างๆความสุขของคาเฟนี่เนี่ยน่าจะอยู่ที่เมลดากับอาจารย์มอร์เลนกับเซตพวกนั้นอ่ะทำให้สุดท้ายเนี่ยคาเฟนี่เนี่ยตัดสินใจที่จะย้ายกลับไปที่เมลดาอีกครั้งในส่วนของชาโดว์แฮนเนี่ยเกลียดแน่นอนคิวเลนเนี่ยคาเฟนี่เกลียดแน่นอนเพราะว่าจากเนื้อเรื่องพอคาเฟนี่รู้ว่าตัวเองเนี่ยถูกพ่อแม่หักหลังถูกองค์กรชาโดว์แฮนหักหลังเนี่ยสิ่งที่ทำก็คือประชดนะก็คือไปทำลายโรงงานที่สร้างอาวุธที่เคยเป็นโปรเจกต์ของเธอมาก่อนอ่ะอันนั้นคือหักหน้าชาโดว์แฮนทุกคนเกลียดจริงคำถามข้อต่อไปถ้าซิเนสเทียรู้ว่าสจวตเป็นคนฆ่าครอบครัวนางจะร่วมมือกับเคและริกเตอร์เพื่อไล่ล่าสจวตไหมรวมถึงเด็กซ่าที่เป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดคิดว่าจะเข้าร่วมไหมความเห็นส่วนตัวคิดว่าถ้าหากซิเนสเทียรู้ความจริงว่าสจวตอยู่เบื้องหลังทุกอย่างเนี่ยคนที่ซิเนสเทียจะร่วมมือก็คือเด็กซ่าคนเดียวจะไม่ร่วมมือกับเคนกับริกเตอร์เพราะว่าพี่คิดว่าซิเนสเทียเนี่ยไม่ได้ไว้ใจใครง่ายๆเว้ยเพราะว่าสิ่งที่น้องเจอมาตั้งแต่อดีตมันเลวร้ายมากๆดังนั้นถ้ารู้เนี่ยถ้าจะไล่ล่าก็คือกับเด็กซ่าเท่านั้นคนอื่นไม่เอาคำถามก็ต่อไปถ้าเกิดเหตุการณ์ที่สจวตต้องปะทะกับเคนวิกเตอร์ซิเนสเทียเด็กซ่าจากการชำระแค้นจริงพี่คิดว่าสจวตจะรับมือสี่คนนี้ไหวไหมตอบเลยไม่ไหวครับสจวตเนี่ยถึงจะเลวร้ายถึงจะน่ากลัวตาม cinematic เขา base เป็น human ซึ่งพี่คิดว่าสจวตเนี่ยเขามีจุดอ่อนหลายๆอย่างที่โดนโจมตีได้ง่ายเว้ยแต่ cinematic ที่เราเห็นส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะแบบมีเนื้อเรื่องกับเคนหนีกันไปหนีกันมามากกว่าสจวตไม่ได้ต่อสู้จริงๆนะถ้าดูอ่ะซึ่งความเห็นส่วนตัวอีกแล้วพี่คิดว่าถ้าสจวตต่อสู้กับเคนตัวต่อตัวเหมือนใน Q&A part ก่อนพี่คิดว่าสจวตสู้เคนไม่ได้เว้ยมันทำให้ใน cinematic เนี่ยทุกครั้งเนี่ยสจวตจะสู้ๆแล้วหนีสู้ๆแล้วหนีสังเกตสิเขาจะไม่เคยแบบสู้ full power และอีกเหตุผลก็คือสจวตเนี่ยต้องการจะเก็บพลังของเคนสตาร์ไว้เหมือนที่เขาบอกดังนั้น นี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งเหตุผลที่สจวตเนี่ยไม่ลงมือจริงๆคำถามข้อต่อไปในโรงเรียนเวทมนต์ที่เซเวราสอนแต่ละคนสอนวิชาอะไรและสามารถเทียบกับวิชาไหนในชีวิตจริงคะก็คือโรงเรียนสอนเวทมนต์คาราโน่นะครับอันนี้เดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์คลิปโรงเรียนสอนเวทมนต์คาราโน่ไว้ให้เพราะทำไว้ละเอียดมากๆและเป็นคลิปหนึ่งที่สนุกมากอยากให้ไปดูนะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้คำถามข้อต่อไปจะมีตัวละครฝั่งปีศาจอีกไหมเพราะตัวใหม่ๆมีแต่ฝั่งคนดีความเห็นส่วนตัวคิดว่าอาจจะมีแหละแต่ว่าโอกาสจะน้อยกว่าฝั่ง human เพราะว่าฝั่ง human เนี่ยฮีโร่มันทำได้หลากหลายมากๆเพราะฝั่งล็อกไฮเนี่ยเขาวางตัวละครทุกตัวหัวใหญ่ๆอะไรไว้หมดแล้วอ่ะน่าจะมีแต่ต้องรอแต่โอกาสนี่อาจจะน้อยกว่าฮีโร่ฝั่งอื่นหน่อยนะฮะคำถามข้อต่อไปถ้าเกิดสงครามระหว่างอาณาจักรจะเป็นยังไงอันนี้แนะนำครับให้น้องเนี่ยไปดู playlist เนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาจะเห็นชัดเลยว่าสงครามของโลกอาราโนเนี่ยไม่ได้กิ๊กก๊อกแล้วก็มันมี detail มีฝ่ายมีการเมืองมีความสนุกอะไรมากมายนะพี่ทำอยู่20 ตอนเนี่ยเดี๋ยวทิ้ง playlist ไว้ให้นะฮะพูดในคลิปนี้ไม่จบแต่อยากให้ไปดูเองคำถามข้อต่อไปตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างทีรีกับครอบครัวเป็นอย่างไร เล่าเท้าความก่อนนะว่าทีริเนี่ยถูกพ่อแม่ของตัวเองเนี่ยขายให้นักบวชที่ออกคาแล้วก็นักบวชที่ออกคาเนี่ยชุบเลี้ยงทีริและสุดท้ายเนี่ยท่านลอเลี้ยวเนี่ยมาเจอต่างๆและสุดท้ายทีริไปเป็นวิสุทธิชนที่เวด้าเว้ยซึ่งพอน้องเนี่ยรู้ตัวว่าที่น้องแบบได้ go inter ไปที่เวด้าเนี่ยเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยขายมารู้ตอนแรกทีริก็เสียใจมากจากวิดีโอ cinematic แต่สุดท้ายเนี่ยน้องก็ทำใจได้แล้วก็เข้าใจครอบครัวดังนั้นพี่คิดว่าตอนแรกที่รู้เนี่ยทีริช็อกแล้วก็เกลียดครอบครัวแหละแต่หลังๆเนี่ยเขาให้อภัยเว้ยเพราะว่ามันมีช็อตที่ทีริเนี่ยแอบไปดูครอบครัวของตัวเองที่เมลด้าว่าเขาทำอะไรอยู่บ้างแต่ไม่แสดงตัวนะอาจจะไม่ได้คุยอาจจะไม่ติดต่อตรงๆแล้วแต่ทีริเนี่ยแอบมาดูอยู่ตลอดอะไรประมาณนี้และคำถามข้อสุดท้ายในคลิปนี้นะครับวอลคาร์ดไม่มีใจให้อิลูเมียบ้างเหรอคะตอนที่เรียนอยู่เนี่ยวอลคาร์ดบอกเลยว่าเป็นเบอร์ต้นเบอร์ตองตัวท็อปสาวๆชอบหมดแล้ววอลคาร์ดเนี่ยก็เก่งบริหารเสน่ห์ด้วยนะกาลีมาจ้าวีล่าอิลูเมียสาวๆเนี่ยชอบหมดเลยซึ่งพี่เนี่ยพยายามคิดว่าตอนนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างก็จากนิสัยของวอลคาร์ดแล้วก็สิ่งที่วอลคาร์ดปฏิบัติกับอิลูเมียกับมาจ้าพี่คิดว่าวอลคาร์ดแค่บริหารเสน่ห์เว้ยกับอิลูเมียคือรู้ว่าอิลูเมียชอบแค่บริหารเสน่ห์รักมาจ้าคนเดียวดังนั้นตอบตรงนี้นะว่าวอลคาร์ดเนี่ยไม่ได้มีใจให้อิลูเมียเลยไม่ว่าตอนไหนสิ่งนี้แหละความเกลียดนี้มันทำให้อิลูเมียเนี่ยกัดวอลคาร์ดไม่ปล่อยจนถึงทุกวันนี้ทุกคนเป็นไงกันบ้างสำหรับ Q&A part นี้ part ที่120ก็หวังว่าจะสนุกกันคราวหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรคอยติดตามวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ